สวัสดีครับผม ปอกับพ่ออีกครับผม มามาชมนี่นะครับเฮา ค่ำที่ ผมเห็นงานนะครับนี่เพิ่นเฮา นี่ครับ ห่อนเป็นห่อนนี่ครับนี่แน่อันมันห่อน เพิ่นเพิ่นก็เปิดผ้านี่ขึ้นครับผ้ายางขึ้นครับผม มันเป็นไดขึ้นครับ ป๊าดห่อนผมได้มั้ยนี่ครับอันมันห่อน นี่ครับ นี่มันเป็นได ไดตัวนี้ครับ ปั้นขึ้นปั้นลงครับมันห่อน ยามมันห่อนเวลายามมันแรงครับ มันก็เดี๋ยวลงครับมันตั้งไว้อัตโนมัติครับผมนี่ครับ นี่ครับ มีสองเฮาครับผม นี่ครับอีกเฮาหนึ่งครับผม เฮานี่ง่ายกว่าเฮานั่นครับผม เงาเลยครับ เฮิ่น <laughs> ให้นุ่มบนคนก่อเห็นงานเราได้เวลาเห็นงานครับผม เนี่ยครับ เปิดขึ้นครับมันห่อนไรครับ อันนี้คนละบ้านครับผม คนละนายจ้างกับผมครับ อันนี้เฮาไงมันที่มีหอดเครื่องวัดอุณหภูมิครับผมข้างในครับ ไปครับ พาเขาเบิ่งเครื่องวัดอุณหภูมิ เฮาบอกเจ้าเลยครับเฮาเนี่ย ไปเบิ่งเครื่องวัดอุณหภูมิครับผม ครับ ห่อนทำได้ครับ พามาเบิ่งเครื่องวัดอุณหภูมิ มันจะร้อนเท่าไหร่ คุณครับโอ้
มันเห็นอยู่บ่
ไม่ สี่สองหมดเลย สี่สองหมดแล้ว เครื่องวัดอุณหภูมิ สี่สอง ฮ้อนเป็นฮ้อนครับนี่นี่ <laughs> นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม สวัสดีครับผม